สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทาง3ฮานอยจะแยกน้อยแยกรอบจะน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย VIP จะแนวทางของวันอาทิตย์จะวันที่26เดือน1 2568นั่นจะเดือนมกราจะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับผล3ฮานอยมื้อวานจะแยกน้อยวันที่25จ้าวันเสาร์ น้อยพิเศษ0กับ7จ้ะ ผล683ล่าง มาเบิ่น77สำหรับล่าง77เข้าเด่น7วิ่งรูด7เนาะโอ้โหมาเลขเบิ่นอีกเนาะจ้ะสิมาเบิ่นตัวอื่นก็บ่มาเบิ่นเด่น77เนาะเข้าเด่น7วิ่งรูด7จ้ะสำหรับน้อยพิเศษล่างจ้า รอบปกติ4กับ5ผล607ล่าง93ผ่านไปรอบ VIP จะเด่น5และ8วิ่งรูดจะพ้นคือ984สำหรับ84มื้อนี้จับคู่พลาดไปเนาะ89 80 81 82มา84จะเขาเด่น8วิ่งรูด8จะสำหรับ VIP บนจะล่าง3 4พลาดไป สำหรับ ฮานอย VIP เข้ามาคู่เด่นเนาะ4334บ่ได้จับให้เนาะจ้ะ เข้ามาคู่เด่นปกติกับ VIP เราจะจับให้แต่4 48รอบปกติอ่ะส่วน84บ่ได้จับให้ สำหรับ3ฮานอยของเฮามื้อนี้เข้าเด่นวิ่งรูด2น้อยเราจะน้อยพิเศษกับน้อย VIP เราจะจับคู่พลาดไป สำหรับวันที่26มื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาเราจะฮานอยมี2สูตรเราจะมัดร่วมกับแยกน้อยจ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบเราจะมักสูตรใดแบบใดก็สามารถนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจะเพื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามมาจากแนวทางมีเข้ามีรุดจะพี่น้องจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามก็ว่ากันไปจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า หน่วยรอบพิเศษเด่น9 8จ้ะ9และ8วิ่งลูดจ้าจับคู่9 1 9 2สำหรับเด่น8วิ่งรูด8คู่เด่น สำหรับรอบปกติจะเด่น3และ0จ้า จับคู่ 01 02 คู่เด่น 03 04 สำหรับรอบ VIP รอบสุดท้ายจะ3 8 3 ชน 8 ชนจะสำหรับแยกน้อยเฮามื้อนี้ 35 36 37 39สำหรับ8จ้ะ คู่เด่น 83จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนเนาะสำหรับฮานอยของเฮาแต่ละน้อยแต่ละรอบจ้าเด่น8วิ่งรูด8 VIP จะเน้นไปที่ 81 82 36 39 04 03 35 36 82 89 96 95จ้า สำหรับแนวทาง3ฮานอยของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาครบ3น้อยเลยล่ะค่ะเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า